สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Batman Arkham Knight นะครับ part ที่สิบ สิบ สิบสามแล้วมั้งครับ เราก็มาโดนขังอยู่ในห้องขังนี้เพราะว่าโรบินเห็นสายตาเราเป็นเหมือนโจ๊กเกอร์นะครับ ก็คือพูดถึงมาปุ๊บเลย
Don't worry about Robin, Batsy. I'm sure he won't die. Well, fairly certain anyway. Hey, I never finished my story about Jason Todd, did I?
มันบอกว่ามันยังเล่าเรื่องเจสันทอดไม่หมดนะครับ ที่จริงจะล้ำไปไอรีไฟ
Have you got something to tell the nice man, Jason?
มีอะไรจะบอกฉันไหมเจสัน
My name
ฉัน ชื่อ
is Jason Todd.
เจสันทอด
Who do you hate?
สิ่งที่นายเก่งคืออะไร
Batman.
แบทแมน
Excellent.
ใช่แล้ว
Of course you do.
ฉันรู้ว่านายต้องพูดอย่างนั้น
Did you get that, Bats?
ได้ยินนี่ ไหมแบทแมน
Kid's not yours anymore. He's mine.
เด็กของนายไม่ใช่ของนายอีกต่อไป
Mine, mine, mine.
ตอนนี้เป็นของฉันแล้ว
To do with as I wish. Hey, I never asked.
นี่ฉันไม่เคยถามเลยนะ
What's the big secret?
ว่าความ ลับของ นายคืออะไร
Who is the big bad bat?
แบทแมน
His name.
ชื่ออะไร
Tell me.
บอกฉัน มา
Of course, sir.
ได้ครับท่านเอาคือเอาเออ
It's
Never could stand a tattletale. That's why I like to work alone. No one to spoil the punchline. You should try it sometime. After all, you've seen what happens when you drag your friends into this crazy little game of ours.
คือมันจะบอกว่า นายรู้ใช่ไหมว่าถ้าเล่นเกมของฉันแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนอื่นจะเป็นยังไง มีเลือดมันดำเลยจังนะ แล้วเจสันก็แน่นิ่งไปแล้ว มันยิงเข้าที่ โอ้โห กลางหัวใจเลยเฮียรับไม่ได้เฮียรับไม่ได้จริงๆโจ๊กเกอร์ก็ต่อยหน้ามันไม่ได้
Jonathan Brown, A K A Johnny Charisma,
You need to get in the cell.
อ้าว
the self-proclaimed messiah of entertainment.
It's the only choice we have left.
ทำไมมันกลับมาอีกแล้วอ่ะแต่เมื่อกี้เราเป็นแค่ความคิดของเรามั้งที่เข้าไป
I can handle Scarecrow.
ดิฉันจัดการแกโคเอง ไม่ นายอะไรเข้าไป
What the hell are you doing?
นายทำอะไรเนี่ย
The right thing.
ทำสิ่งที่ถูกไง
Trust me.
Have gone crazy!
เชื่อฉัน นี่มันบ้าชัด
Listen to me! We can help you!
ฟังฉัน ฉันช่วยนาย ได้
You don't need to do this!
อย่าทำอย่างนี้นะ
Alfred!
อัลเฟรด
Alfred?
อัลเฟรด
You son of a bitch!
ไอ้บ้า เอ้ย
You cut my communications!
แกตัดสัญญาณฉัน
Sir, are you okay? I've lost communication with Robin.
ท่านครับ
Is he all right?
เป็นไรไหม ทำไมตัดขาดจากโรบิน
He's fine. Faulty comms unit. I'm looking at it now.
ไม่เป็นไรเขาอยู่กับผมเนี่ยตอน
Thank God. With all that's happening, I feared the worst.
นี้ ขอบคุณพระเจ้าที่เขาไม่ เป็นไร
Speaking of which, the Arkham Knight has ordered a squadron of tanks into the city to lock it down and reassert control.
ตอนนี้อาร์คัมไนท์มัน
Thankfully, the weapons generator upgrade you requested is ready for collection.
ปล่อยพวกรถถัง เต็มเมืองเลยครับ แล้วเรา ก็
Thanks, Alfred.
ไอตัวอัปเกรดก็เสร็จสิ้นแล้วพร้อมติดตั้ง จะบอกมันเรื่องออราเคิลไหม บอกเถอะ
Tim,
ทิม
there's
ฉันมีบางอย่าง
something you need to know.
ที่นายต้องรู้
Something's happened.
สิ่งที่เกิดขึ้น
No.
ไม่
Not her.
ไม่ใช่เธอ อย่าพูดนะ
Don't say it.
Barbara's...
บาบาร่า
She's dead.
เธอตายแล้ว
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
Let me out.
I can't.
ปล่อยฉันออกไป ไม่ได้
They're targeting everyone close to me. I won't let them get you as well.
พวกมันจะ ทำลายทุกคนที่อยู่ใกล้ฉัน
Bruce, please. I have to do this.
พูด ฉันต้องทำ
No.
ไม่
You son of a bitch!
โอ้ยงั่ง เลย
How dare you! You don't get to decide!
จะไปไหนก็ไป เลยไป
Get away from me!
อยากไปก็ไหนก็ไป
Go!
ไป ก็คือโรบินอย่างที่ผมเคยพูดนะครับ มันก็แอบชอบบาบาร่า พอรู้นี่รับไม่ได้ ใช่ เป็นเราเราก็รับไม่ได้หรอกครับ คนที่เรารักต้องจากไป แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันตายจริงหรือเปล่า เพราะเป็นแค่ความหลอนของแบทแมนก็ได้ อาจจะเป็นแค่ความหลอนนะครับ อย่างที่เราเห็นก็คือโจ๊กเกอร์มีอยู่ในห้องด้วยใช่ไหม อยู่ดีมันขยับปืนได้ไง ทั้งๆที่มันเป็นแค่ความคิดของแบท แมน
Hang on a gosh darn minute.
ถูกไหมครับ
If Henry wasn't immune to mad clown disease, then that means there is no cure after all.
คิดดูสิ่งที่อยู่ในความคิดอะมาขยื่นปืนที่อยู่ใน
You had Featherhead slaving away when he could have been saving Barbara.
ความจริงเป็นไปได้เหรอ มันไม่น่าเป็นไปได้ไง ตอนนี้มีของเล่นให้ทำ เพิ่มขึ้น
No, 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 don't tell me he's gone. He's still out there. I know he is. Batman doesn't retreat. I'm sending in reinforcements. Find him.
ไอ้ไอ้อาความนั้นมันไม่เชื่อว่าเราหายไปนะหรือว่าตายเองครับเนิงไม่หาย
That needs to die already.
ไปอัป เกรดรถก่อนเอา
I can't believe no one's taken him out yet.
ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องบิน เครื่องบินอะไรอยู่แถวนี้ อัปเกรดรถ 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 อัปเกรด อ้าว เฮ้ยเฮ้ย ปุ่มมันปล่อยเอง
You cannot hide Missus Isley from me, Batman. She will be found and felled.
อื้อหือ โรงจอดรถแกนี่เทพเสมอนะ อืม อื้อหือ ของใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
The Weapons Generator Mark three allows the user to overcharge secondary weapons, increasing their offensive.
มีหลอดชาร์จเพิ่มเป็นอีกหลอดนึงครับ
Alfred, the cloudburst. Give me an update.
The Batwing is still conducting scans of the entire city, but there is no sign of it.
มีอะไรเกี่ยว ไออัปเดต เกี่ยวกับคาวเบิร์ด ไหม ตอนนี้ ไม่เจอเลย
Let me know the instant it's detected.
Of course. There are two new situations developing that may require your attention.
เจอเมื่อไหร่ผมต้องรู้ก่อน
Firstly, I'm detecting unusual seismic activity on Miagani Island. Also, I thought you should know I've been unable to contact Lucius for some time. Highly unusual behavior for Mister Fox. A visit to Wayne Tower might be in order just to make sure nothing untoward has happened.
เหมือนบอกว่าให้ไปหา ลูเซียสฟ็อกที่ตึกนี้ ลองไปดูไหม ไปเลยแล้วกัน น่าจะตึกตรงมินิกานิไอแลนด์นะครับ จะดิฟทำไมวะเนี่ย เสียเวลา เย่ มินิกานิเหรอ เย้ย รถถังนี่วะ
Engage multiple units. Crush him!
เอ้ย ยิงไปไหนวะ ยิงสิ เย้ยฮอ อย่าทำอย่างนั้น
Cauldron unit offline.
รถถังเหรอ
Engaging target.
มีไหนเล่า
Rattler offline.
ยิงทะลุป้าย เฮ้ย มัน ทำไมมันมาทีละสองคันวะเนี่ย
Lost a lava drone.
มา ยิงดัก
You're ours, Batman.
มา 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 หมด ยัง
Drone down.
เอา รถถังมีเยอะขึ้นนะครับเนี่ย มียานมาใหม่ด้วยพร้อมเสา ไปทำดีกว่า
Here, right?
อยากทำที่ เสา
Go any higher.
เดี๋ยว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  อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาทำนอกรอบนะครับผม ตอนนี้เอาภารกิจหลักก่อน เอาแบทแมนมีค้างอะไรเนี่ย ลง
Two-Face, Penguin, Riddler, screw 'em all. I'm working solo from now on.
I bet it's eating him up. Us being here, doing whatever we want. He's got nowhere to hide. You hear that, Batman? <laughs> You're finished!
หัวล้อ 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 เข้าไปเปิด ถึงแล้ว อย่าโหลดนานสิพี่ เออ
The office is locked down. I'll need to enter via the elevator in the underground parking lot.
เกิดอะไรขึ้นมั้ยเนี่ย เขาเข้าในโรงจอดรถเหรอ เย้ย เจอยาน เอายานก่อน เดี๋ยวมันยิง
Call me crazy, but I think I saw Bruce Wayne earlier tonight.
เรานะครับ อะไรบรูซเวน มันบอกเห็นบรูซเวนเหรอ เอาเฮ้ย ยิงดิ โอ้
Batman just hit a serpent drone.
ย จบหล่นน้ำ เอา เจอพวกนี้ เป็นคนเก็บขยะ เฮ้ย จับไม่โดนหรอกพี่ ไปทางนู้น ต้นตีนที่พักโลก เอาจากมาจากพี่เบนะครับ ใครดูพี่เบก็จะรู้ว่าตอนนี้พี่เบก็อัดแบทแมนอยู่เหมือนกัน ผมก็อยากเล่นบ้าง เห็นพี่เบเล่นแล้ว อืม เอ้ย ไปเปล่า เอาระเบิดเป็นน้ำจิ้มก่อน มือที่คาด ไป เอาลงรถ เรียกรถก่อน
I'm getting out of here!
ไม่ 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 เราจะเข้าทางนู้น
He's here!
จอดยังเป็นสง่า โอเค
I bet I could take these militia guys.
ทำไมเข้าทางนี้ได้วะ ไป ชั้นสูงสุด กูเป็นเจ้าของ ปึ๊บ อ้าวทำไมเป็นบูธเวนวะ ถอดชุดแล้วเหรอ มัวชุดไว้ไหน
Mister Wayne?
มิสเตอร์เวน
I thought you managed to get out.
ฉันนึกว่าเธอออกจาก
It sounds terrible out there.
เมืองไปแล้ว นี่มันอันตรายนะครับ
What are we gonna do?
Don't worry. This'll be over soon.
ไม่เป็นไร นี่ก็ดีแล้ว ก็คือเจนี่ออกจากที่นี่ไม่ได้แล้วกลัวอันตรายข้างนอก ก็ถือว่าทำไมไม่หนีออกจากเมืองไปวะ อืม ทำไมจะจบมันแบบนี้ล่ะ มันโหลดไม่เสร็จ นั่นโหลดไม่เสร็จจริงๆด้วย อ่ะเอ้ย อือฮึ โอ้โห จอแม่งใหญ่เท่าบ้านพวกคุณเนี่ย อ่ะ ไม่ผ่านสแกนหน้าตาไม่ผ่าน คุณฟ็อกนี่
Mister Wayne,
คุณเจน
I just finished securing the building. Is something wrong?
เกิดอะไรขึ้น
Anything I can help you with, sir?
มีอะไรช่วยเหลือครับท่าน
I didn't think you'd be coming back here tonight.
ผมไม่นึก ว่าท่านจะกลับ
Is there something I missed?
มาตอนนี้ มีเป็นอะไรหรือเปล่า
Having trouble logging off?
เกิดอะไรขึ้นเออ เอาทำไมบรูซเวนทำเงี้ย
Identity confirmed. Good evening, Mister Fox.
เอา เอา นี่ใครวะเนี่ย ไม่ใช่บรูซเวนเหรอ เอาพันเปอร์ฟัน อ้าว ไม่ใช่แล้ว ยักยอกเงินอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้ว ใครวะเนี่ย
So I finally have your attention. Come and join the party. If you try anything stupid, Wayne Enterprises will be looking for a new C E O.
มันจะมี ซี อี โอ คนใหม่
Alfred, I'm at Wayne Tower.
อันเฟดผมอยู่ใน
We had an intruder earlier tonight.
เอ่อ
He's taken Lucius.
My word. Any idea who it is?
The identity thief, Thomas Elliot.
The surgeon?
อ๋อ ทอมัส อีเลียต
Good Lord, I remember when the two of you were inseparable.
In a way, we still are. He reconstructed his face using grafts from his victims. He looks identical to Bruce Wayne.
Why on earth would he do such a thing?
He says it's personal. I'm about to find out why.
Don't do anything you might regret, sir.
อือฮึ อ๋อเป็นฮักนั่นเอง ก็คือตัวที่เป็นเป็นใช่เหมือนเป็นวายร้ายภาคอาคัมซิตี้นะครับ ที่เป็นมาว่าฆ่าศพเรือศพเพื่อเฉือนใบหน้าเอามาทำเป็นหนังหน้าของผู้ช่วย หล่อรวย จนต้องมีคนเอาหน้ามาทำหน้าใหม่ มัน
Let him go.
ปล่อยเข้าไป
We're just negotiating, aren't we, Mister Fox? I have a job for you, Batman. Bring me Bruce Wayne,
พาแบทแมน มา
or I bring down this tower.
เอาถึงจะปล่อย
Why Wayne?
ทำไมต้องเวน
The two of you were friends. That brat's family destroyed me.
คุณกับเขาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่ ก็เพราะว่าครอบครัวมัน
And now,
ทำลายฉันไง
I will destroy him.
ตอนนี้ฉันก็ต้องทำลายมันบ้าง
The Waynes stood by you. Ah, yes, the great Surgeon Thomas Wayne. To think he was once my idol.
เขาเคยเป็นไอดอลฉัน เลย
Until he ruined everything.
จนกระทั่งเ ขาทำพังทุก
He did all he could to save your parents after the crash.
อย่าง เขาพยายามช่วย ครอบครัวคุณ
I'm sorry you lost your father, but he saved your mother's life. He denied me what was rightfully mine. The car crash wasn't an accident. It was you. You wanted to kill them. I only want what I deserve. Bruce Wayne had his riches handed to him on a plate. He never had to fight for anything in his life. Now bring me Wayne, or I'll destroy this tower and everything he stands for.
นี่มึงโง่หรือมึงโง่นะฮะ มึงฟังเสียงไม่ออกแล้วไง ว่ากูเนี่ยแหละ คือบรูซเวนไอ้งั่งเอ้ย นี่ล่ะ หล่อ
Take your best shot, Tommy.
หล่อพอไหม เออตก
Bruce!
โอ้
That's impossible.
มันเป็นไปไม่ได้
I should have. He's getting edgy. When he turns the gun on me, I'll have a split second to disarm him. Too early and he'll kill Lucius. Too late and he'll get a shot off. Kill him. I'll do it!
ต้องรอให้มันหันปืนมาทางเราก่อนนะครับ อย่างนี้ไง เอาหมัดไปเลย แถมขวดเหล้าหนึ่งขวด
My face!
หมายเฟส หน้ากูแตก เออ แตกพอไหมเล่า
You have my apologies. Rest assured, I'll be reviewing our security.
It's all right, Lucius.
ไม่เป็นไรดี เช็ค
Are you hurt?
คุณเจ็บไหม
I'll be fine, Mister Wayne.
ผมสบายดีมิสเตอร์ เวน
I guess that makes me the lucky one.
ผมนี่
It's not your fault, Lucius.
ไม่ดี มันไม่ใช่ความผิดคุณ
I can't take him to G C P D. Have him locked in the vault here.
ผมพาเขาไปจี
Of course, sir.
ซี พีดีไม่ได้
Leave it to me.
ต้องพาเขาขังไว้ที่นี่ก่อน
Alfred, I've detained Elliot at Wayne Tower. I'll have him brought to trial when this is over.
Oh, thank God. And what of Mister Fox?
He's fine.
เขา สบายดี
Oh, that is good news. We'll ensure Mister Elliot sees justice for his crimes when this is over.
โอเคครับผม ประตูยังไม่หายบั๊กเลย เดี๋ยวผมขอจบ part ไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝนตกแล้ว ไปเก็บผ้าก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม